ขอโชคลาภกับกุมาร แฝดสองหัว นี่มาแล้วถึงที่แล้วผ่านทุกวันแต่ไม่เคยได้มาสักที
ไปเป่าได้ป่ะเนี่ย เปิดฝา เนี่ยเปิดเข้ามาดิ
เดี๋ยว
จะไปไหว้กัน
ขอโชคลาภ
อยู่ไหนอะ
กุมารแฝดสองหัว
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้
เดี๋ยวถาม
ศรนรินทร์สินนารายณ์
นี่อยู่นี่
ศรนรินทร์ สินนารายณ์ ไอ้สแกเหรอในสแกไหน ศรนรินทร์สินนารายณ์ นะโมสามจบโอ้โห ขอโชคขอลาภคาถาเรียกศรนรินทร์สินนารายณ์ มารับเครื่องเส้นไหว้ น้ำแดงทำบุญเราใช่ไหม ไม่มีต้องมีเสียงโซ่ข้างใน ไอ้สแก ไอ้สแก น้ำแดงถวายกุมาร ขวดละ10 บาท อ๋อน้ำแดงนี่เองนะอ๋อนี่เขามีน้ำแดงนี่อยู่นี่ ขวดละ10 บาทน้ำแดงอยู่นี่ น้ำแดงใช่เยอะ นี่ <laughs> นี่ ไม่รู้แล้วแต่ จุดแล้วกันเดี๋ยว แล้วมาเซียมซีก่อน จุดธูปบอกก่อนหรือเปล่าหรือต้องเซียมซีที่หลัง สาธุ ตั้งหลายปีแล้ว ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะ นี่ นี่ เขาทำเป็นอันนั้นไว้เลยนะสตั๊ดไว้เลย นี่ ผ่านเด็ก นี่ แปดสยามคู่แรก ศรนรีศรีนารายณ์นี่ คู่แรกเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ทำเป็นกุมารโอ้ สุดยอดสุดยอด ผ่านวันนี้ตั้งนมตั้งนานแต่ไม่เคยเข้ามาในนี่เลยนะเดี๋ยวขอโชว์กับน้อง ไม่ใช่น้องละถ้าป่านนี้ก็ลุงปู่รุ่นย่าแล้ว นะกุมาร เอามาเอาน้ำแดงก่อน หยอดตังค์ตรงไหนอะ น้ำแดง ค่าน้ำแดงอยู่นี่หยอดลงนี่10 บาท
เอามาละ
สาธุ ต้องเปิดไหมหรือไม่ต้องเปิด
เนี่ยถ่ายไลฟ์ด้วยถ่ายสดไลฟ์
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว นี่ บทศรนรินทร์ศรีนารายณ์
ต้องจุดธูปก่อนถึงจะไปไลฟ์เขาได้ขอเข้ามาลาโทษก่อน ลูกมาขอไลฟ์สดขอเข้ามาลาโทษขอโน่นว่างไหน
ไว้ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย โอเค
ไป ขอเข้ามาโทษก่อนจะไลฟ์สดคนเลยไม่ได้ ทำอะไร เข้าไปไม่ได้ค่อยๆนี่มีหลอด เมื่อกี้ใส่ไปยังนี่ไงบาทเนี่ย
ใส่นู่นน้ำแดงก็เขียนนู่นใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว
อ่ะไปใส่นู่นสิอันนี้เหมือนกันเหมือนกันไป
ไม่ต้องเปิดแล้วมั้งไม่ต้องหรอก
ฮะ
ไม่ต้องเปิดเลย
เอาเขาจะกินฉันไง
เขาทิปอยู่แล้ว
เอาหลอดวางไว้ที่พานนี่ตั้งที่พานนี่ โอ้โห ตายแล้วฉันเธอยังอยู่กันอีกหรือฉัน40 ปีแล้วฉันไม่ได้มา ก่อนนี้เนาะนี่เขาก็เอาอาหารให้ทุกเช้าทุกวัน
ชนลิสนั่นหรอ ขอโชคขอลาภก่อนนะศรนรินทร์ศรีนารายณ์
นี่ถ่ายที่นี่ยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ถ่ายที่ โอ้โหฉันยังนึกว่าจากฉันไปแล้ว
จะจากไปไหนแล้วเขาอยู่เขาไอ้อมตะเลย
เนี่ยพูดถึงในนู้นฉันนึกว่าสลายไปแล้วกลับดูดิผมดกหัวล้านง่ามถอไปเลยเห็นป่ะ ดูไม่ดูหัวนั่นเหรอง่ามเลยดู เขาอายุมากกว่าฉันอีกนะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ไม่ใช่อายุเท่าฉันนะ ฉัน63 64แล้วเหรอ อ๋อเพิ่งมาเพิ่งนี่เอง
ขอโชคขอลาภนะวันที่เนี่ย จึ๊บ เลขสวยเหลือเกิน เลข9นี่9ไทย
โหหลวงพ่อ
9ไทยนี่9เอาแค่2ตัวหรือ3ตัวเอา3ตัวไปเลย นะ
ถ่ายหลวงพ่อนี่ด้วย
ออกไปแล้วนี่1ออกไปแล้วนี่ครับท่านนี่3ตัวไปจับเอา 9อีกแหละ <laughs> ทำไมออก919
ตกไปเลย
919 3ตัวพอ919จะไปซื้อยังไงวะ3 บวก 2โอเคสาธุ
เตี้ยแต่หลวงพ่อจะปาให้ด้วยนี่เนี่ยเห็นไหมเห็นภาพหลวงพ่อไหม จันกุ้งนภา
พระครู
พัน ถ่ายที่นี่ถ่ายภาพใหญ่ไปเลยเตี้ย ถ่ายในเนี่ยกดแท็กชัดภาพใหญ่ไปเลยเนี่ยนี่เนี่ย ที่ในกล่องเนี่ยกดชัดภาพใหญ่ไปเลยกดหลายๆอย่าง อย่าเอาไปอย่างเดียวอย่าเอาไปไลฟ์อย่างเดียวเอากดภาพชัดไป สวยมากเลย เราอายุ60 กว่าแล้วเขาจะอายุเท่าไหร่เนี่ยเขา รู้สึกว่าหลวงพ่อเป็นคนเอามา ก็ประมาณเดียวกันอะ60 กว่าเท่ากัน แต่ดูเขาโอ้โหรวยอะ
กูฟูเลยใช่ไหม
ดูเขารวย
สอนนารีนี่ไงออกไปงวดที่แล้วนี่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 
ไม่มีร่าง ไหนอะ
นี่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  โอ
7 97นะ
้ ย
แล้วตัวนี้อะไรอะ ตัวนี้อะไรเสื้อตัว
ตัวนี้ไม่มีเบอร์เลย
เนี้ย ดูดิมีไหม
ขอดูหน่อยดิ มือทางนี้ไม่มี เสื้อเบอร์อะไรเนี่ยจะได้ซื้อหวย ยิ้มด้วยนะ <laughs> มียิ้ม ลูกเต๋า
32ไง นั่นไงอยู่หน้าเขาเนี่ย32เนี่ย
80เนี่ย ไปนี่แค่นี้แหละรู้แล้ว
นานเหลือเกินนะที่ไม่ได้เจอกัน
เอา3ตัวไปนะเมื่อกี้แล้วเอา2ตัวเมื่อกี้ออกเมื่อกี้9 919
เรียกมาเลย โควิดมันจะได้ไป
เป็นไร19จะออกอีกเหรอออกบ่อยเหลือเกินนะ19
ไล่โควิด
919 เอาอีกตัวอีกตัว
ไม่ออก อะไรทำไมตัว
เอาล่างกับบน เมื่อกี้บนนะ3ตัวนี่เอาล่างละ7ละ เมื่อกี้บนนี่ขอมาปึ๊บล่างครับปึ๊บ919บอก ตามนั้น ตามนี้919กับ17โอเคไปสาธุ นะ หวยสวยนะ
ตลบล่าง
919 9บวก 9ก็ 18 9บวก9ก็18
ที่เขาไม่ได้เจอ
81